สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บคะน้าทะเลอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะมาค่ะมาเก็บคะน้าทะเลปลายฤดูกันนะคะบานดอกไปแล้วนะคะมาลุ้นมาหมานกันนะว่าจะได้หรือบ่ได้ค่ะวันนี้ ถ้าได้จะเอาไปฝากป้านะคะวันนี้ ป้าที่เกษียณแล้ว ก็ ถ้าได้นะคะจะเอายอดอ่อนๆนะคะไปฝากป้านะคะ เพราะว่าป้าไม่มีใครเก็บให้กินเนาะค่ะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆคะเดินมาสักพักก็ค่ะ นึกว่าจะไม่ได้ละมาเห็นอยู่ก้อนนี้ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> วันนี้นาเอาไอ้นี่มาด้วยนะคะเพราะว่า มีFC คนหนึ่ง แนะนำนานะคะให้เอามาขุดเพราะว่ามันจะเป็น ลูกหินเนาะค่ะนี่เพื่อนๆคะ ขาวโจ๊ะโลกเลยค่ะ โอ้ย ลม ขาวค่ะนี่ งามเลยเพื่อนๆคะ นะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตขุดก่อนนะ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะก็ว่ามันจะไม่ค่อยนี่นะคะ เพราะว่า มันเป็นทรายมันก็น่าจะขุดได้แต่นี่มันเป็นลูกหินอย่างนี้เราก็น่าจะขุดไม่ค่อยได้เนาะค่ะ นี่นามากับพี่สาวนะคะพี่สาวนานก้มๆเงยๆอยู่ฝั่งนู้นค่ะ นี่ค่ะมาลุ้นกันค่ะว่าจะมีกี่หน่อนะคะ มันถ้ามันเป็นทรายมันก็จะตักได้นะคะแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ขุดไม่ได้หรอกค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวหาหน่อก่อน <laughs> โอ้โห ค่ะ สวยมากเลยค่ะนี่ โอ้ อากาศดีค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ที่เดนมาร์กนะคะ นี่ เอ้ยนะเอานี่มาบังลมก่อน ลมค่ะ เดี๋ยวตั้งท่าขุดก่อนนะคะ หินมันก้อนใหญ่ค่ะมันใช้ไปไอ้พั่วควรไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ดูสิค่ะ งามมากเลย เห็นอุ้มๆอยู่ มันบานดอกไปแล้วนะคะแต่ว่าก็โชคดีได้ค่ะ หักได้ไหมคะ ลองเนาะ โอ้ยไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ละ นี่ค่ะ งามมากเลย ตั้งตรงนี้ก่อน แล้วก็นี่ค่ะ สามหน่อนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ สามหน่องามๆ เลยค่ะ โห มันก็ขึ้นไม่ได้ ดูสิคะ ก็นี่ หน่อน้อยเมื่อกี้นะ มีดไปโดน นี่ หักเอาเลย งามมากเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห งาม สุดยอด สุดยอด มา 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 นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ หน่อคะน้าทะเลค่ะ งามมากเลย นี่ค่ะ นี่ ใส่ตะกร้าค่ะ ไปค่ะ เซาะต่อนู่น ต้องได้แน่ค่ะ ที่บานดอกก็บานไปแล้ว ที่เกิดใหม่ก็เกิดมาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กอที่สอง มาละ เราขุดไว้แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ <laughs> มีดตัดเลย นี่ นี่ค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ดู โอ้ย ลม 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 นี่ งามๆ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อื้อหือ เป็นยุ่มเป็นยวงเลยค่ะ ที่อ่อนๆ ก็ยังมีนะคะ แต่มันโดนมีดแล้วเราต้องเอานะคะ นี่ งามมากเลย อย่างนี้ก็ผัดอร่อยนะคะ ถ้าเป็นแส้เป็นแส้อย่างเงี้ย นี่ นี่ค่ะ นี่ โอ้โห นี่ดึงได้ไหมคะ เออ นี่ค่ะ โอ้ย เหลือนะคะ เหลือไว้ค่ะ นี่ โอ้ย สองกอนะคะ เดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้าค่ะ สองกอสองกำค่ะ ปาดงามๆ โอ้ ดูหินติดไปด้วย นี่ค่ะ ขาวจุลุเลย ไปค่ะ โน่นค่ะเพื่อนๆค่ะ ดงคะน้า ยาวไปสุดหาดนั่นค่ะ ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น่าจะเอากอนี้อีกสักกอนะคะ สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ ไม่รู้จะได้กี่ต้นนะคะ แต่ว่าเขาเพิ่งดันหินมาค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองขุดดูนะคะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ มันอีรุดงุนงิดอยู่เลยนะคะนี่ เดี๋ยวนามีดตัดได้สองต้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เขาดันหินมายังไม่พ้นเลย ก็มีหน่ออยู่นะคะ นั่นค่ะ หน่อสองหน่อค่ะนี่ เอาไว้ค่ะ เปิดไว้งั้นแหละ เดี๋ยวเขาจะได้แตกง่ายๆค่ะ ไปค่ะ หาอีกสักกอ นี่ค่ะเพื่อนๆ น่าจะเอาตรงนี้อีกกอนึงนะก็จะพอแล้วนะคะ นี่ แต่มันเยอะนะคะ นู่นค่ะ เยอะมากเลย นี่ค่ะ ขุดแล้วค่ะเพื่อนๆ ยาวลึกมากเลย ก็จะเอาแค่นี้นะคะ โอ้โห นั่นนั่นนั่น ดินมาถมอีกละ นี่ค่ะ เพื่อนๆดู ป๊าด ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ไปค่ะ พอละ เดี๋ยวเก็บของก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มตะกร้าเลย พอแล้วค่ะ ร้อน แต่ก็ยังมีนะคะ นาเห็นอยู่ตรงนู้นอีกสองก้อนนู่นค่ะ เอาเปล่าคะ เดี๋ยวไปดูก่อน มันจะขุดง่าย นั่นค่ะ เออ ตรงนี้ไม่เอานะคะ เอาตรงนู้นด้วยค่ะ นี่นี่นี่ เอาต้นนี้อีกต้นนึงพอค่ะ นี่ค่ะ มาลุ้นค่ะว่ามันจะมีเท่าไหร่ จะมีกี่กอนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นะว่าจะพอแล้วนะคะ เจอกอนี้อีกกอนึง เอาค่ะ นี่ นี่ ดึงเอาเลย ขุดแล้วค่ะ นี่ พอจริงๆนะคะ กอนี้ก็พอละ โอ้ย กำลังกินเลยค่ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังเป็นช่อเป็นช่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังเหลืออยู่นะคะ เอาไว้ นี่ค่ะ พอจริงๆแล้วค่ะขี้เกียจเดินละ โอ้ยแต่ก็ยังมีนะคะมันไกลๆไปนู่นค่ะนู่น เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้เราคงต้องจบ ด้วยคะน้างามๆนี่แหละค่ะจะเอาไปให้ป้าค่ะนี่ค่ะ เกือบเต็มตะกร้าอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูผู้ชมอะไรอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะสวัสดีจ้านี่ค่ะ นี่ค่ะ